แม่ลูกสงสัยสงสัย อยากสิถามเจ้าเรื่องนี้
ถามแม่
เลขงวดสิมานี่ตัวใด
อย่าถามเรื่องเลข
ไม่หยัง
แนวเดียวนี่แนวแม่ยายนกคาใจอีกอันหนึ่ง
ไม่หยังอีก
บ่ว่าว่องใดก็สร้างลูกน้องนี่มิตรเว้าพื้นหัวหน้าเนาะสูเนาะ
เอามันเป็นการแสดงได้แม่ค่ะ
อย่าเว้า สูเว้ามันนี่มันความจริงเบิด สูเว้าให้หัวหน้าบอยนี่
เอาเว้ามองไหนเดี๋ยวนี้
เว้ามองไหน
มองไหนเดี๋ยว
บ่งั้นมึงไปแม่นั่งอยู่หันแม่นบ่ มึงก็ไปนั่งอยู่ข้าง แม่เจ้าฮ้อนบ่ว่าซั่น
แม่
เออเฮาบ่มีแอร์เด้แม่ว่าซั่นเฮาว่าก็เลยว่าบ่อีแม่ก็เลยว่าข่อยเว้ากันแล้วกับบอยศิริชัยกับลูกชายนั่นน่ะ
เออ
อีพี่นานี่เราสิติดแอร์ 10 โต
เศร้าจะอย่าไปหาเสีย แต่สัญญากับหนูแต่อีพี่ที่แล้วไปซื้อพัดลมมาตั้งมันนี่ฮอดว่าเห็นจักโตเนี่ย
บัดไดแท้ไม่ไงนี่บ่ดีคักเนาะ
เป็นหยัง
เขารักเว้าพื้นหัวหน้านี่มาเว้าสู่เราฟังเลยโอ้ยเจ้ากระไดเนาะ
หัวอกเดียวกันเว้าก็อย่าให้บอยศิริชัยได้ยินเฮาเว้าค่อย
เว้าเมิดเมื่อคืนนี่เปิดใจจนมาฮอด5 ทุ่มบุญเมื่อคืนนี่
เอาคือว่าแก่เพลงให้กันสอนกันร้องเพลง
แก่เพลงอีหยังสารภาพน้ำฉันแล้ว
ว่า
เว้าพื้นคนสมากกว่าว่าเป็นหยังดอก
ลูกน้องเว้าพื้นหัวหน้าหัวหน้าก็เว้าพื้นลูกน้องคือกันนั่นละ
เออว่าเป็นหยังดอกไอ้ถือว่าเสมอ
เสมอกัน
ค่ะ <laughs> ธรรมดาละพี่น้องค่ะหาชมยากภาพบรรยากาศแบบนี้
ครับ
ปกติแล้วนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าผู้ใดเป็น FC แฟนคลับอีหลีนี่ ต้องนำไปเบิงคิวงานมากมายทั่วภาคอีสานไม่ว่าจะเป็นการไป on tour ตะลอนทัวร์เดิร์กเติบเรียกว่าสิได้ออกเนี่ย
แมนครับ
เออ แต่ว่าขันตะกี้บักเพิ่นมาเฮ็ดดีแท้แม่บัดเจ้าที่ออกคอนวอยมาปิดผ้าม่านเมิดเลย ปิดแลนปิดผ้าม่าน
อีหลีติ
แลนปิดแลนปิดผ้าม่าน
เออ
หางเคียงกับฮอดบอกกับมาซองเด้
ครับ
มาซองบ่ได้ปิดใบปุ๊บ แล้วก็สิมีใหญ่สองคนทั้งหน้าถือเพื่อจังผ่าพีดนี่ละแทเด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 แทแทเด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 แท
อีหาเศร้า อันนั้นมันสมัยเก่า
เออ
เอากูกับว่าจะยุคพุ่นแหม
สมัยนี้ได้รุ่นเอางานนี่สิมีเมนู
เอาเดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช่เป็นแค่ศิลปินนักร้องนะคะ
เป็นดาราด้วย
เป็นดาราด้วยนะคะ
ละครหลายเรื่องที่แบบ character ชัดเจนแห้ง แล้วก็รับต่อเนื่องอีกเดี๋ยวนี้ไปเป็นดาราผุนหลายกลัวเป็นบอลลัมน่ะนะ
ละครเรื่องไม่ล่าสุด
ครับ
แจ็คกี้ต้องรอด
ว้ายเข็มกีฬา
โอ้เข็มจีลา
เข็มจีรา on air มื้อนี้พอดี
เอาแมนบ่ครับแม่
แมนเข็มจีรา
เอาถือโอกาสโปรโมทเลยคุณแม่ค่ะ
ค่ะ เข็มจีราต้องรอด เป็นย่ายสี เป็นย่ายสี ฝากให้แฟนเพลงให้ FC คือซีรีส์วายเนาะหนูต้องโดนใจหนูอยู่แล้วล่ะ
จ้าชายรักชาย
อ้าวคือเบาออกตัวไว้เถอะอีหามึงเอ้ย
ข่อยก็เห็นข่อยก็ว่าเอาหมอผีอย่างก็เซิ่งกันข่อยก็เห็น
มันมีนัยยะ มีนัยยะ
โอ้บ่
เอา
มีเส้น
มันสิมีการแสดงอีกหลากหลายอยู่ สิได้เว้ากันหลายรอบกับแม่เนาะ พี่น้องก็จังติดตามแล้วก็ฟังไปเรื่อยๆที่สำคัญแล้วนะครับ
แม่น
เสียงอีสานนกน้อยอุไรพรตอนนี้กับฟอร์มวงคือกัน หมอลำใจเกินร้อยก็เช่นเดียวกัน พี่น้องอยู่ในกลุ่มปิดนะฮะ สามารถตัดคลิปออกไปได้แล้วก็ไปประชาสัมพันธ์ว่า หมอลำใจเกินร้อย เสียงอีสานเนี่ยมีผลงานที่มีคุณภาพ เอิ้นเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานมาซอยกัน
ค่ะ
มาเติมให้เต็มนะฮะ บางเทื่อบอยศิริชัยอาจจะไปขึ้นเทิงเวทีเสียงอีสาน
แม่นค่ะ
หรืออาจจะเป็นนกน้อยใจเกินร้อยนี่ อันนี้ก็บอกบ่ถืกคือกัน
ป๊าด
คืออยู่หม่องนี่
แม่น แล้วก็น้องบอยอุไรพร
เฮ้ย อย่าใส่ อย่าใส่
เป็นลูก เป็น
เจ้าแม่ ห้ามใส่อุไรพรเด็ดขาด
เป็นหยัง
ผู้ใดใส่เป็นบ้าเบิด
ยกตัวอย่างเช่น
ฮะ
ยกตัวอย่างเช่น
น้องเมย์อุไรพร อีหลี เดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อ
มันขึ้นอยู่กับสติ
โอ้ ที่แม่
แม่น
เอา แสดงว่าแม่บ่มีสติ
เอาพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเว้ากันต่ออีก ค่ะ หลายรอบ ช่วงนี้เบิ่งการแสดง เดี๋ยวให้แม่ไปเปลี่ยนชุดเนาะ อันหมู่เจ้าสิมีตลกติช่วงนี้
ฮะ
เออ เอาแม่ข่อยไปไว้
สิเล่นตลกติ
เอาแม่ข่อยไปเก็บได้แล้ว
สูสิเล่นตลกติ
แม่นตัว